บทบาทที่เรา
My aim is true.
นั่นแหละนั้นผมก็จะซูม ไม่ นี่ขาว นี่โอเคเรียบร้อย วันนี้ขอเล่นเป็นฆาตกรบ้างเป็นลูกเรือมาบ่อยแล้ว วันนี้จะเล่นเป็นบทบาทที่เรา
My aim is true.
นั่นแหละ เป็นบทบาทที่เราเนี่ยเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนั่นก็คือ sniper เราเป็นสีน้ำเงินสีม่วง อุ๊ยวันนี้มีหมอเดี๋ยวเราต้อง เพื่อนต้องไปฆ่าก่อนเดี๋ยวเราไม่ได้ให้ต้องการแบบนี้สักหน่อย เฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะ ขออนุญาตเปิดเสียงนะครับทุกคน เกิดอะไรขึ้น ฟามิน เดี๋ยวนะในนี้มี แสดงว่าน้ำตาลเป็นนายอำเภอแสดงว่าฟามินต้องเป็นหมอ แน่นอนสีขาวปลอดภัย ตำรวจตายสีขาวปลอดภัย หุยทำไมเจอแต่บอดอ่ะ แสดงว่าแดงส้มหุยแสดงว่ามันเหลือเท่านี้แหละ ผมก็ไอ้นี่สบายเลยครับทุกคน ฆ่าได้สบายเลย ข้ามก่อนอย่าโหวต
โอ้คราวนี้มี sniper โอ้ เหี้ย
ในนี้มีโจ๊กฟามินน่าจะเป็นโจ๊กนะครับทุกคน
เดี๋ยวว่า กลัว sniper นะที่จริงอ่ะ คนกลัวที่สุดในโลกละ กลัวแบบกลัว sniper ที่สุดอ่ะในห้องเลยเป็นที่หนึ่งอ่ะ
ข้ามอย่าโหวตมั่ว อย่าโหวตมั่วข้ามอย่าโหวตมั่วฟามินเป็นโจ๊ก เราคงรู้นะอุ้ยเกือบแล้ว แกไม่มีวันหรอก เดี๋ยวผมจะหลอกล่อให้สีขาวไปตายนะครับทุกคน ตาแรกไม่ได้ฆ่าเลย เราต้องทำการปิดประตูก่อน แล้วก็รอให้ พวกนี้มันโอ้รอครูดาวสิ เมื่อประตูเปิดแล้วเราก็เดี๋ยวสิ ใจร้อนทำไมนี่ เราจะปิดไฟ ให้ชมพูไปซ่อมไฟก่อน ลืมไปนะว่ามันมีหมออะ จากนั้นผมก็จะซูม ชมพูเป็นเหยื่อรายแรกของเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาวมาเห็น ขาวเห็นลูกศรไหมเนาะ วิหรือขาวเป็นบอทอะเฮ้ยขาวเป็น เกือบแล้ว ฟามินก็ตายเยี่ยม เหลือสีขาวและสีนะ สีม่วงอะไรก่อน ทุกคนโหวตสีขาว ทุกคนโหวตสีขาว เราจะพยายามโบยให้สีขาวโดนโหวตออกนะครับทุกคน แกไม่รอดแล้วขาว อย่าบอกนะว่าม่วงจะโดนโหวตออกอะ ไม่ตลกนะ โหวตสีขาวโหวตสีขาวอย่าโหวตม่วง โหวตขาวโหวตขาว เอาสีขาวออกไปขาวมันเป็นฆาตกร ไม่ สีม่วงโดนโหวตออก เดี๋ยวเราจะล้างแค้นให้เองเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราจะฆ่าสีขาวนะครับทุกคน กดเพื่อ เราเป็นมือสไนเปอร์ เดี๋ยวเราจะรอให้ขาวออกไปข้างล่างแล้วเราค่อยเล็งขาว แกไม่รอดแน่ขาว แกทำให้เพื่อนฉันต้องโดนโหวตออก นี่ไอ้ขาว <gasps> ไม่ใช่ขาวนี่ ปิดปิด ปิดปิดทุกอย่าง ปิดทุกอย่าง ต่อไปเราจะล่อมันมาซ่อมไฟนะครับทุกคน ไม่เราจะล่อไปซ่อมออกซิเจนเหมือนเดิม เฮ้ย มีคนโหวตศพ เยี่ยม ต้องถูกโหวต <gasps> โอ้ my god หุยขอบคุณเจ้าบอทนะที่ข้ามให้เราอะ ถ้านายไม่ข้ามให้เราคือเราแพ้แน่ ตอนนี้สีม่วงเพื่อนสนิทเราเพื่อนรักเรายังไม่ออกไปไหน ยังคงอยู่ช่วยเราต่อไป เรารู้แล้วว่าเราจะทำยังไงต่อไป นี่ออกซิเจนไปซ่อมเลยไป เรามีแผนแล้วครับทุกคนผมมีแผนแล้ว เราจะซูม นี่ยิงไป มือ sniper ผมพูดไม่ได้นะครับทุกคนถ้าผมแบบใช้ไมค์พูดในเกมก็คือ แบบเสียงในเกมมันจะหายหมดทุกอย่างเลยนะครับทุกคนผมสามารถพิมพ์ได้อย่างเดียว ผมว่าตาเนี้ยพวกเขาต้องข้ามกันเดี๋ยวผมข้าม นี่แล้วก็เป็นอย่างที่คิดด้วยว่าตานี้ไม่มีคนโดนโหวตออก อดทนหน่อยนะเพื่อนอีกนิดเดียวก็จะชนะแล้ว อีกนิดเดียวก็จะชนะแล้วนะเพื่อน คือถ้าเราไม่ฆ่าผู้เล่นก่อนบอทมันก็จะเชื่อคนที่เป็นฝ่ายลูกเรือนะครับทุกคน 7 5 4นี่ เราฆ่าสีเหลืองไปแล้วเราต้องปิด โรงอาหาร เหลืออีกตัวเดียวเดี๋ยวเราจะหลอกล่อให้มันไปซ่อมมันที่ไหนกันดีปฏิกรณ์ละกัน ปิดไฟปิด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  เดี๋ยวเราจะรอดักซุ่มยิง โอเคเรียบร้อยชนะ
ไอ้ก้าและตาตู้เอียอีตาที่โง่คนดู
และในที่สุดผมก็สามารถ
คือ
แบกเพื่อนผมได้
พูดตั้งนาน
เพราะเพื่อนผมโดนฆ่าผมก็ต้องล้างแค้นให้เพื่อนผมสักหน่อย
กว่าจะหยุดพูดได้แตกข้าวก่อนแป๊บนึง
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสนุกไหมครับทุกคนสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็
เฮียเลยรถ อุตส่าห์เล่นแรงอ่ะ
กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับทุกคน
ไม่ ไปแตกข้าวแล้วก็ปวดขี้ด้วยแหละ
และถ้าใครอยากให้ผมเล่นเป็นบทบาทอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย